สวัสดีค่ะเพื่อนๆเก็บบรรยากาศ บรรยากาศแถวบ้านนะคะ ก็จะขี่รถไปดูงานที่สี่แยก สถานีตำรวจ นะคะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมจ้า ก็ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูงาน อยู่ในตัวเมือง อันนี้จะเป็นถนน จันทจันทนิมิตรห้านะคะ เก็บบรรยากาศร้านขายไข่ ผ่านมาทางนี้มั่งดีกว่า เลี้ยวซ้ายไปก็ออกถนนสุขุมวิทนะคะ ก็จะมีวิวบรรยากาศภูเขาสวยงาม มาทางนี้ก็เข้าตัวเมืองแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดนะคะ โรงเรียนวัดจันทนาราม ตรงหัวโค้งพอดีเลย วัดจันทนาราม เป็นโรงเรียนวัด โรงเรียนวัดจันทนาราม อันนี้ก็จะเป็นวัดแล้วนะคะ ก็ทาสีใหม่อันนี้เหลืองอ่อยเลย ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นคลองแม่น้ำจันทบุรี อันนี้ก็ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ เก็บบรรยากาศหน้างานก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรง ข้างบนนู่นก็จะเป็นสถานีตำรวจนะคะ หน้างานก็อยู่ตรงนี้ สำนักงาน ทนายความตรงนี้ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ